สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้Channel จะพามาทำเมนูง่ายๆจ้า เป็นผัดกะเพราปลาหมึกจ้า ก่อนอื่นแม่โจ้ก็พามาเดินตลาดค่ะพี่น้อง มาหาผักหามีเนาะจ้ะเนาะอยู่ตลาดพี่ละพี่น้องจ้านี่ค่ะได้ปลาหมึกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพระเอกของงานเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะทำปะกะเพราปลาหมึกแซ่บๆกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ชมเพลินๆไปนำแม่โจ้เด้อค่ะเดินตลาดค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 10 กุมภาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ช่องแม่โจ้Channel เนาะค่ะ จะพามาทำเมนู ผัดกะเพราปลาหมึกจ้า ผัดกะเพราปลาหมึกหมูสับจ้าพี่น้อง จะมีไข่ดาวนะคะ นี่ไข่เนาะค่ะ วัตถุดิบของเฮาเนาะจ้าที่แม่โจ้พาไปเดินตลาดเนาะค่ะเนาะก็ได้พาไปซื้อผักซื้อมีเนาะจ้าผักมีสีใบแล้วก็ไปซื้อไข่ซื้อปลาหมึกซื้อวัตถุดิบต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นหมูสับเนาะจ้าไข่แล้วก็ปลาหมึกจ้าพี่น้องทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเฮารอเอาไปลวกก่อนเนาะพี่น้องเนาะลวกน้ำเนาะก็ให้น้ำเขาออกเนาะแต่บัดที่นี่เวลาเฮามาผัดจังสิบ่มีน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีนะคะใบกระเพราพี่น้องพี่น้องเบิ่งกำละ5 บาทสะออนเนาะของเฮามันนั่นเบิดอายุขัยแล้วจ้ะมีถั่วฝักยาวจ้าหอมแขกงามๆเลยเนาะจ้ะมาจ้ะพี่น้องเฮาจะมาเด็ดใบกะเพราเนาะค่ะหั่นถั่วแล้วก็หั่นวัตถุดิบต่างๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปลาหมึกนะคะโอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่โจ้ขอเอาวัตถุดิบลงไปก่อนลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะงามๆจ้ะพี่น้องหอมดีเป็นกะเพราใหญ่เนาะจ้ะมันจะเป็นกะเพราใหญ่ก็จะออกเขียวๆแบบนี้ถ้ากะเพราแดงกะเพราแดงบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องก็สิเป็นอีกสีหนึ่งเนาะอันนั้นก็รสชาติเผ็ดร้อนเนาะจ้ะอันนี้ก็หอมดีคือกันเห็นแต่แม่จันหอมกินนั่นหอมแขกเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นหอมใหญ่เด้อจ้ะหอมใหญ่สิเป็นสีอีกออกขาวๆเนาะอันนี้หอมแขกจ้ะเพิ่นขายเป็นถุงแม่จ้ะถุงละ10 บาทเนาะก็ตกหัวละ5 บาท <laughs> แม่โจ้สิเอามาใส่เนาะค่ะผัดกะเพราเนาะเห็นแม่จันหอมเพิ่นกินค่ะในคลิปเพิ่นเป็นตาแซ่บนะก็เลยอยากลอง <laughs> เพราะว่า กินส่วนมากมันจะเป็นหอมใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพอดีว่าบ่รู้จักเนาะจ้ะก็เลยอยากลอง เห็นแม่หอมเพิ่นกินเป็นตาแซ่บซั้นเดะ <laughs> ก็เลยว่าลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ กะเพราหอมหอมจ้ะพี่น้องหอมดี หอมดีหอมดี ถ้ากะเพราบ้านเราบ่ได้ซื้อเดะเนาะจ้ะ <laughs> อยู่นี่ต้นของแม่โจ้มันตายแล้วแหมจ้ะ เหมือนเขาเป็นพืชอายุสั้นเนาะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่อยู่เนาะพี่น้อง เอาเรื่องเนาะ ปลูกผักเนาะจ้ะช่วงนี้พ่อรวยเพิ่นกำลังเพาะเมล็ดเนาะจ้ะเนาะ ผักตั้งฉ่ายกับผักกาด จะปลูกแบบปลูกในน้ำเนาะจ้ะพี่น้องที่เป็นไฮโดรโปนิกเนาะ พ่อๆแม่ๆอยู่นำแม่โจ้ ครบปีก็จะรู้เนาะจ้ะแม่โจ้ปลูกไฮโดรโปนิกเนาะ ปลูกผักในน้ำเนาะจ้ะบ้านเราเอิ้น จะใช้เป็นปุ๋ยน้ำแหมพี่น้องเราจะบ่ได้ รดน้ำรดหยังคือจั่งเราปลูกดินเดะจ้ะ แบบว่า ปุ๋ยที่อยู่ดูแลเขาทุกมื้อคือปุ๋ยน้ำเนาะ เราบ่ต้องรดน้ำเนาะจ้ะดีจั่งหนึ่ง ก็คือลำบากตอนแรกก็คือต้องเอาน้ำใส่ในโฟมให้เต็มแล้วก็ มีปุ๋ยน้ำของเราเนาะจ้ะเนาะ วัตถุดิบก็จะมีโฟมมีถ้วยปลูกเนาะจ้ะถ้วยปลูกขาวๆอะเนาะ แล้วเราก็ต้องเพาะเมล็ดก่อนเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดคล้ายๆกับปลูกดินล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่า เขาจะโตไวกว่านะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษ ก็คือบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอิหยังยากเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เป็น เพิ่นเอิ้นอิหยังเป็นการลองผิดลองถูกเนาะจ้ะเนาะ ว่าเราปลูกในน้ำมัน พืชผักมันเจริญเติบโตไวบ่อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ กับเราก็ เกิดการค้นคว้าเนาะค่ะวิถีใหม่ๆที่เราบ่เคยลองเนาะจ้ะเนาะ ได้ศึกษาค้นคว้าเนาะจ้ะ แล้วก็เราก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเราเฮ็ด YouTube เราก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ อุตส่าห์เบิ่งให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะ <laughs> พอได้ม่วนได้ส่งงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเหรียญเราแฮ่งได้น้อยอยู่ อู้ได้เต็มตะกร้าใส่แล้วก็ยุบเด้อจ้ะพี่น้องกะเพรางามๆเลย ทีนี้นะคะเราจะมาหั่นหอมแขก แม่โจ้ก็ชอบกินค่ะหอม หวานคือแม่หอมว่าอีหลีแซ่บ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ออกหวานๆเฟี้ยนๆล่ะ <laughs> แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง แม่โจ้ก็สิใส่ผัดกะเพราจ้ะ ใส่ลาบเขาเจ้าก็ใส่ได้เนาะจ้ะน้ำตก ลาบน้ำตกหมูสิเพิ่นก็ใส่เห็นเพิ่นใส่อยู่ สวยงาม ปลาหมึกแม่โจ้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ ทางร้านเขาเจ้าหั่นมาให้เนาะ ทีนี้ก็จะหั่นถั่วเด้อพี่น้องเด้อ พอได้ใส่ผัดกะเพรา <laughs> หั่นหอมก็จะเป็นแบบนี้ล่ะเนาะจ้ะ ปริมาณบ่ถึกเนาะจ้ะ เราเฮ็ดลองเบิ่งก่อน ตัดหัวเขาซะหน่อย เพื่อออกนี่เนาะค่ะ ตัดออกก่อน ตัดหัวตัดท้าย จะหั่นประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่า ผัดกะเพราเนาะ เราก็จะบ่หั่นอันน้อยอันใหญ่เนาะค่ะ หั่น ประมาณกลางๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเราเอาใส่ตอนท้ายแล้วเราก็ปิดไฟเลยเนาะจ้ะเนาะ หมูแม่โจ้ก็ได้มาเป็น หมูพุ่นล่ะพี่น้องหมูห้างนายแอเนาะพี่น้องเนาะ หมูแมคโครหมูพุ่นล่ะ มันจั่งค่อยเก็บได้นานเนาะจ้ะแล้วหมูเขาก็สดเนาะ ราคาก็ ใช้ได้เลยนะคะบ่ได้แพงมากเนาะค่ะเนาะ โจ้เอาวาง ใส่ผัดกะเพรายั่วๆเลยค่ะ ใส่หอมหลายๆเนาะจ้ะ บ้านนี้มักกินผัก <laughs> ใส่หลายมันก็สิเป็นผัดถั่วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปลาหมึกของเราจะปลาหมึกไปค่ะไปลวกปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอนี้แม่โจ้ก็จะ เทิงผัดกะเพราปลาหมึกเนาะจ้ะแล้วก็จะเฮ็ด ไข่ดาวนำเนาะจ้ะเนาะก็จะเฮ็ดนำกันเลยแล้วเราก็ มาขั้นตอนที่เราเสร็จสรรพเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วกับข้าวเราน่ากินบ่จั่งซี้เนาะค่ะไปกันค่ะพี่น้องเราไปผัดกะเพราปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ไข่ดาวด้วยนะคะกับข้าวบ้านๆพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องแม่โจ้จะลวกปลาหมึกสักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อเวลาเราผัดน้ำจะบ่ได้ออกเนาะค่ะเนาะลวกให้น้ำเข้าออกเนาะจ้ะพี่น้อง ลวกให้สะดุ้งนะคะบ่ต้องลวกนานเนาะจ้ะเดี๋ยว จะเหนียวไปเนาะจ้ะพี่น้องนี่ประมาณนี้ค่ะพอดี นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องไปผัดกะเพราปลาหมึกกันเลยจ้ะเครื่องแกงเรียบร้อยค่ะ หอมๆจ้ะหอมทะลุจอ ให้พริกให้หอมก่อนเนาะค่ะหอมแล้วก็ ใส่หมูเลย หมูสุกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะใส่ปลาหมึกเพราะว่าปลาหมึกเราลวกแล้วเนาะจ้ะเนาะ หาน้ำล้างครกก่อนเด้อพี่น้อง ของแซ่บจ้ะน้ำล้างครก ของแซ่บจ้าน้ำล้างครก หมูนี่ก็เอามาแต่ช่องฟรีซเด้พี่น้อง ใส่อยู่ดอกเนาะจ้ะบ่เป็นหยัง หอมจ้ะหอมจ้าทะรุจ้า ปลาหมึกของเราค่ะ เราจะปรุงเลยพี่น้องจ้ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำล้างครกนะจ๊ะ โจจะเอาหอมใส่เลยเด้อจ้ะ หอมหอมหอม ถั่วเราไม่ใส่ทีหลังนะ เพราะว่าถั่วสุกง่ายนะคะแม่โจ้เอาหอมใส่ก่อน แซ่บค่ะพี่น้อง เอามาหอมเขาจะเพิ่มความหวานเนาะจ้ะเนาะ แม่โจ้เติมน้ำล้างครกนะคะ แล้วก็จะปรุงค่ะ ก็จะปรุงพี่น้องจ้า โอ้แซ่บจ้ะพี่น้อง สีสวยมากมาย น้ำมันหอยจ้า ใส่ชอบหยังก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะเอาตามเราชอบเนาะ ซอสปรุงรส ผงนัวจ้ะ ผงนัวผงนัว แล้วก็จะมีรสดี ใส่น้ำตาลพร้อมด้วยพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะบ่มักก็บ่ใส่ รสดีรสดี ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยค่ะ หอมหอมจ้ะโอ้หอม หอมไม่ทะลุจอ อันนี้ผัดกะเพราอู้หอมจ้ะพี่น้อง น้ำก็สีสวยจ้ะเพราะว่าเรา ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ที่นี่เราก็จะรอใส่ ถั่วนะจ๊ะเนาะถั่วแล้วก็จะเป็น ใบกะเพราเนาะจ๊ะเนาะ พี่น้องได้ที่เราจะแซ่บแซ่บนะแม่โจ้จะใส่ถั่วเนาะ ใส่ถั่วก่อนแล้วก็จะเป็นกะเพรานะคะใบกะเพราตามหลังเนาะจ้ะเนาะ ถั่วเราก็จะสีสวยเนาะพี่น้องเราบ่ต้องผัดโดนเนาะจ้ะ ถั่วให้เขาสีสวย พระเอกของงานจ้ะใบกะเพรา ทำง่ายๆพี่น้องจ้า พี่น้องอาจจะดัดแปลงเป็นกะเพรากุ้งเนาะจ้ะเนาะกะเพราทะเลกะเพราหมูสับกะเพราเนื้อได้เบิดเนาะจ้ะเนาะ ตามเราชอบเลย กะเพราไก่จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะกะเพรารวมมิตรไปจั่งซั้นเนาะได้เบิดเนาะจ้ะ โอ้หอม อุ้ยมาเด้อจ้ะมาเด้อ ผัดกะเพราแซ่บๆค่ะ ผัดกะเพราบ้านๆ เสร็จแล้วเราก็สิ รอแม่โจ้ไข่ดาวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อแม่โจ้เฮ็ดไข่ดาวแล้วเราก็สิได้ไปจัดเสิร์ฟเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆจ้ะเมนูง่ายๆเมนูบ้านๆจ้า ไปเฮ็ดไข่ดาวกันค่ะพี่น้อง พี่น้องคะมาดาวไข่กันค่ะไข่ดาว ไข่ดาวค่ะ แม่โจ้ใส่เกลือลงไปนำเนาะจ้ะย้านเขากระเด็น กันน้ำมันกระเด็นจ้ะเอาใส่เกลือ สวยบ่บุบ่บุ ลูกแรกนะคะ หอมจ้ะหอม หอมทะลุจอ โอเคอยู่ค่ะพี่น้องบ่ติด สาธุบ่ติด <laughs> นี่ครับไข่ดาวครับบ่สวยปานใดแต่อร่อยพี่น้อง <laughs> ไม่สวยแต่อร่อย ใบที่สอง อันนี้น่าจะสวยค่ะใบที่สองแล้ว บ่ติดค่ะพี่น้องอุ้ยเตะเตะเตะ เตะอยู่ค่ะเตะ ติดค่ะใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อบ่ติด กรอบนอกนุ่มในนะคะ ไฟไปทางค่อนข้างแรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกของเฮาจ้าแซ่บๆพี่น้องแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไข่ดาวจ้าพี่น้อง มีไข่ดาวด้วยนะคะ นี่ค่ะบ่สวยปานใดแต่อร่อยจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะ มาเด้อมากินข้าว กับแม่โจ้ค่ะ มากินกะเพราปลาหมึกนะคะ แม่โจ้จะจัดเสิร์ฟใส่จานให้พี่ให้น้องได้กินนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาแซ่บๆนำแม่โจ้ กะเพราปลาหมึกยั่วๆจ้า เมนูบ้านๆง่ายๆนี่แหละพี่น้องเนาะ สามารถดัดแปลงเป็นกะเพราไก่กะเพราทะเลเป็นกะเพราหมู ได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะเอาตามที่เรามีวัตถุดิบแล้วเนาะจ้ะ กินบ่จ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาแซ่บๆ มาแซ่บๆกับแม่โจ้นะคะ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะตักข้าวมาเลยนะคะ แม่โจ้จะพาชิมสิอร่อยไหม นี่ค่ะราดข้าวร้อนๆจ้าพี่น้อง ราดข้าวร้อนๆเลย ชอบน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มีไข่ดาวด้วยนะคะ ขออนุญาตเอาไข่ดาวโปะหน้านะจ๊ะ ไข่ดาว ยั่วๆเลยค่ะพี่น้องนี่เสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นกะเพรานะคะปลาหมึกไข่ดาวแซ่บๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงค่ะคอมเมนต์มาบอกในเด้อค่ะหิวข้าวบ่ <laughs> กะเพราปลาหมึกไข่ดาวค่ะ นี่ค่ะผลงานของเรานะคะ นี่ค่ะมาแซ่บๆนำแม่โจ้นะคะพี่น้องค่ะ มีไข่ดาวด้วยนะคะเดี๋ยวแม่โจ้จะพาชิม ไข่ดาวของเราสวยๆงามๆเลย ชิมดูพี่น้องแซ่บป่ะ รสชาติดีเลยจ้ะพี่น้อง อร่อยมาก มาเด้อจ้า มากินข้าวกับแม่โจ้นะคะ ผัดกะเพราปลาหมึกแซ่บๆจ้า เมนูง่ายๆ ทำกินเองที่บ้านได้เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆ มีไข่ดาวด้วยนะคะ ผัดกะเพราปลาหมึก ไข่ดาวแสนอร่อยจ้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่มารับชมมาเบิ่งแม่โจ้พาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกะเพราไข่ดาวเนาะจ้าเนาะ ผัดกะเพราปลาหมึกไข่ดาวแซ่บๆนี่แหละเนาะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้พี่น้องคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ก็เฮ็ดคลิปไปกินมั่งเที่ยวมั่งอิหยังมั่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทำกับข้าวเนาะค่ะ กับข้าวบ้านๆง่ายๆสไตล์แม่โจ้นี่ละเนาะค่ะ คนอีสานไกลบ้านทำมาหากินไกลบ้านเนาะจ้ะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านเข้ามารับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมา ให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านจ้า คลิปผัดกะเพราปลาหมึกไข่ดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องขอบพระคุณมากๆเลยจ้า ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย